เมื่อ ครูกิจการ
นักเรียนนะคะ มาเปิดตู้เมื่อปีห้าห้านะคะ อ่าแล้ว
สิ่งที่พบ
สิ่งที่ผมค่ะคือโทรศัพท์นะคะอ่า นายอาทิตย์กันท่าขาวนะคะใครรู้จักอาทิตย์อาทิตย์มารับโทรศัพท์ได้นะคะโดนยึดตั้งแต่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าห้านะคะอ่ามาดูโทรศัพท์ของอาทิตย์จะเป็นรุ่นไหน อืมไอ้โมบายอาทิตย์อาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละหนึ่งนุชรานุชราแก้วชมพูมสามทับสองปีนะคะวันที่แปดเดือนหกปีห้าห้าตอนนี้
อันนี้จริงนะเนี่ย
นุชรา
อืมมีลูกไปละ
ตอนนี้นุชรามีลูกไปละ
มีลูกไปละ
นุชรา นุชราหนูลืมโทรศัพท์หนูต้องมาเอานะตอนนี้มีลูกไปแล้วล่าสุดนุชรามีลูกไปแล้ว
ข่าวนี้หลากหลายอารมณ์ค่ะ
ครับ
แต่เห็นภาพแล้วโอ้โหโทรศัพท์มือถือรุ่นเมื่อสิบสิบปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะรุ่นเก่า
นักเรียนนะคะ
เออ
เนาะ
คนก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมครูเก็บไว้นานจังไม่คืนเขา
แล้วทำไมครูยึดแล้วไม่คืนล่ะแล้วเด็กๆ
อ่า
เออ
เขาไม่ไปทวงถามหรืออย่างไรแล้วครูยึดไว้นานๆแบบนี้ผิดกฎหมายไหมเนี่ย
สิ่งที่ผมค่ะคือโทรศัพท์นะคะอ่า นายอาทิตย์
ก็เนี่ยบางคนคุณครูบอกมี
กันท่าขาวนะคะ
อ่
ลูกไว้
ใครรู้จักอาทิตย์
า
แล้วมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาทิตย์มารับโทรศัพท์ได้นะคะโดนยึดตั้งแต่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าห้านะคะ
คลิปนี้คือคุณครูนิชนันสิงห์บัวนะคะเป็นครูที่
ครับ
อ่ามาดูโทรศัพท์ของอาทิตย์จะเป็นรุ่น
โรงเรียนฮอดพิทยาคมถ่ายคลิปเอาไว้คือเข้าไปในห้องกิจการนักเรียนก็เป็นลักษณะห้อง
ครับ
อาทิตย์
ที่เอาไว้เก็บของของคุณครูนะ
อาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละหนึ่ง
อืม
อันนี้คือโทรศัพท์มือถือที่คุณครูยึดจากนักเรียน
นุชรานุชราแก้วชมพูมสามทับสองปี
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
นะคะวันที่แปดเดือนหกปีห้าห้าตอนนี้นุ
ครับ
ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าช่วงเวลาประมาณนั้นน่ะก็คือสิบปีนะคะ
ชรา ตอนนี้นุชรามีลูก
อืม
เป็นสิบปีนะคะ
นุชราหนูลืมโทรศัพท์หนูต้องมาเอานะตอนนี้มีลูกไปแล้ว
คนก็เลยวิจารณ์นะว่าเอ๊ะ ทำไมยึดแล้วไม่คืน
ล่าสุดนุชรามีลูกไปแล้ว
เอ๊ะยึดไว้แบบนี้มันผิดกฎหมายไหม คุณครูท่านนี้ออกมาชี้แจงนะคะ
ครับ
บอกว่าสาเหตุที่ยังไม่ได้คืนโทรศัพท์มือถือเหล่านี้
อาทิตย์ อาทิตย์ต้องมาตามโทรศัพท์ของอาทิตย์ละหนึ่ง
อ่า
คือเขายืนยันมาว่าคืนแล้ว
นางชินีสองสาม
แต่นักเรียนไม่เอา
เด็กดราม่าต้องโดนอะไร
ไม่มาเอาเงี้ย
ไม่มาเอาก่อนเข้าเรียนนักเรียนก็รู้กฎ
เด็กดราม่าต้องกินผักนะคะอ่ะมาตอบทุกคอมเมนต์ในนี้
ว่าไม่สามารถเอาโทรศัพท์มือถือมาโรงเรียนได้
อืม
แต่ฝ่าฝืนกฎ
เมนต์เดียวเลยนะคะ
จนถูกคุณครูยึด
ทำไมไม่คืนโทรศัพท์
สาเหตุที่ยึด
โทรศัพท์ที่ครูถ่ายไปเมื่อวานนี้ก็คือโทรศัพท์ที่
ก็เพราะว่าเมื่อเก้าปีก่อนสิบปีก่อนโทรศัพท์มือถือเนี่ยคุณครูเขามองว่ามันไม่จำเป็น
คืนแล้วนะคะแต่ว่าพี่ๆ
ครับ
ไม่มาเอานะคะทำไม
มาเรียนก็คือมาเรียนไม่
อ่า
ถึงยึด
ควรจะพกโทรศัพท์มือถือ
อ่ะ ย้อนไปเมื่อเก้าหรือสิบปีที่แล้วนะคะเราเอาโทรศัพท์มาโรงเรียน
คือตอนนั้นน่ะโทรศัพท์มันไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้เข้าอินเทอร์เน็ตอะไรได้โทรเข้าโทร
ครับ
เพื่ออะไร
ออกรับข้อความได้แค่นั้นเอง
ทั้งที่
ถ้าจะติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองก็ใช้โทรศัพท์สาธารณะ
ยังไม่สามารถสืบค้นข้อมูลนะคะยังไม่สามารถหาความรู้นะคะ
ในยุคนั้นเก้าปีสิบปีก่อนครูก็เลยมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ห้ามเอาไป
ถ้า จะโทร ก็มีโทรศัพท์สาธารณะ
ครับ
ใครพกไปก็ต้องยึด
ค่ะนะคะแต่ก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะ ก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะได้มีการประถมนิเทศทุกครั้งเนาะว่ากฎก็คือกฎนะคะแล้วก็ผู้ปกครองและนักเรียนก็ยอมรับแล้วนะคะฉะนั้นก็มันเป็นกฎเนาะแล้วก็โทรศัพท์น่ะ คืนแล้วนะคะที่เห็นในนั้นคือคืนแล้วอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะมีมาคอมเมนต์ใจร้ายมากเลยบอกว่าครูเป็นขโมยบอกว่าครูเป็นโจรโอ้ยสะเทือนใจเหลือเกินนะคะมันไม่น่ารักเนาะของที่พี่เขาไม่มาเอานะคะก็คือคืนทุกครั้งคืนคืนทุกเทอมนะคะ
คุณครูยืนยันว่าคืนแล้วนะคะพยายามจะคืนเด็กนักเรียนแล้วแต่เด็กนักเรียนไม่มาเอา
ครับ เด็กไม่มาเอา
คุณครูยืนยันแบบนี้นะคะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยทีมข่าวก็ถามคุณครูในคลิปภาพนะคะคุณครูนิชนัน
ครับ
คุณครูบอกว่าในคลิปเนี้ย มันเหลือมือถืออยู่เก้าเครื่อง
อ่า
แล้วเด็กไม่มาเอาจริงๆ
ทุกคน
เราก็ถามว่าคุณครูมันเป็นไปได้เหรอ
เออ
ทำไมเด็กไม่อยากได้มือถือคืนเหรอ
มือถือเลยนะ
คุณครูบอกว่า ตอนนั้นน่ะเด็กเขาก็กลัวว่าผู้ปกครองจะทำโทษ ผู้ปกครองก็ไม่รู้ว่าเด็กพกมือถือมาโรงเรียน
อ๋อ เลยปล่อยเลยไม่เอาเลย
เลยทิ้งไว้ให้กับครูเลยเด็กก็ไม่อยากเอากลับบ้านเดี๋ยวผู้ปกครองว่าคุณครูบอกแบบนี้นะคะแต่อันนี้เนี่ยมันคือเรื่องในอดีตเมื่อเก้าปีสิบปีก่อน
อืม ครับ
คุณครูบอกว่าปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นปัจจุบันโรงเรียนไม่ได้มีกฎห้ามไม่ให้นักเรียนเอามือถือมาโรงเรียนแล้วค่ะ
พฤศจิกาสองห้าห้านะคะ
ปัจจุบัน <laughs> ไม่มีแล้วค่ะเขาเขาเมื่อก่อนก็คือมันไม่ได้สืบหาข้อมูลเดี๋ยวนี้ก็คือเด็กเอามาได้ทั่วไปแท็บเล็ตอะไรเอามาได้หมดเลยที่ดราม่าเนี่ยคือเขาน่าจะคิดว่าทางโรงเรียนไม่คืนอะไรเงี้ยค่ะแต่โดยส่วนตัวคนคิดว่าอ่ามันเป็นการที่ต้องเอาผู้ปกครองมาเอาด้วย
อืม อืม อ๋อ
น่าจะประมาณนี้
อ่า
อืม
ก็ยุคสมัยนั้นเนี่ยคือถ้าใครถูกยึดของก็ต้องให้ผู้ปกครองมารับอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่คุณครูบอก
ต้องให้ผู้ปกครองมารับด้วยไม่ใช่แค่นักเรียนรับกลับไปได้ก็ต้องแจ้งผู้ปกครองว่านักเรียนแอบเอามือถือมาแล้วโดนยึดนะผู้ปกครองก็ต้องมารับกลับเด็กก็เลยไม่เอา
ก็ อ่า ครับ เก้าเครื่อง
อ่าไม่อยากบอกพ่อแม่
ประมาณอย่างนั้น
ค่ะ
โอ้แต่นี่มันมือถือใช่ไหมบางคนก็เลยปล่อยทิ้งเลยนี่นะฮะ
ใช่